สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุภูสุคนมาพบพอกับคุกี้วีกแล้วพี่น้องเนาะเป็นมือที่ซ้ำตอนเสาร์มือที่ซ้ำยู่ที่บานบวกยาใส่เก้าเมืองซิงแควงลงน้ำทาพี่น้องซึ่งอยู่ที่เฮือนของน้องแซนูก,กับน้องซาเจนี่อะไรพี่น้องซึ่งมือนี้ขัดเสียไปก็เป็นมือที่สําเร็จเสร็จสิ้นเฮือนอะไรพี่น้องเนาะ คือเป็นมือที่แล้วแล้วแหละแต่ก็ยังบดเทิงขันก็บาวร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอย่างบางสิ่งบางอย่างที่ยังผู้ท่านใดเหตุท่าน่ะเดี๋ยวกูคิวสิพาพแม่พี่น้องรีวิวเนาะรีวิวในตอนเสาร์ของมือที่สร้วานี่แหละเพราะว่ามือนี้สร้างกับอ่าเสารบ่านนี่นแหละเพิ่นก็บ่มาแล้วมือนี้เพิ่นก็ไปป้าไปภูไปให้ไปซวนเพิ่นหมดแล้วเนาะมือนี้จะบ่ได้เฮ็ดแล้วถือว่าแบบสำเร็จแล้วเนาะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้มีการกินเลี้ยงแบบขึ้นเฮือนไม้นันนึงเนาะก็กูคิวสิพาออมออมเฮือนแล้วก็ เบิ้งเนาะเบิ้งว่าเฮือเนอเป็นคือจังไดแล้วก็กูค,คิวก็บจีได้สรุปถูกสินถูกอย่างว่า,าปัจจัยได้มาเทา่าใดใส่ไปเทา่าใดยังเลือกเทา่าใดหรือบุพเพเทา่าใดพี่น้องนะครับไปเทา่าใดก็พร้อมกับสิให้น้องทั้งสองคนนะขอบอกขอบใจบประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะแล้วก็กูคิวกับอ่ายแม่จันกับจีได้เดินทางกลับไปหาน้องเบนจาม,มินก่อนพี่น้องอ่ะเป็นว่าไปเบิ้งนําการพี่น้องไป ก่อนอื่นเฮามาเบิ้งที่เฮือนเกลาหนึ่งเนาะนี่คือเฮือนเกลาพี่น้องเนาะคือมันเกลาเหงพี่น้องเนาะมันก็สุดสมสำมุดสุดสมไปเมื่อไรพี่น้องเนาะผู้ใหญ่ใจบ,บุญเพิ่นจึงแบบอยากรวบรวมสมทบในการแปลงเฮือนพี่น้องเนาะอันนี้คือเฮือนเกลาแล้วก็ตัวน,นี้คือเฮือนอันหลังจากที่พ่อน้องแม่นอม้องวัยยุคน่ะนะ้นอนทั้งสองคนก็ได้มาอาศัยเพิงผักกับเฮือนหลังนี่แหละซนะึ่งเป็นอาจจะเป็นน้องของแม่พี่น้องเนาะน้องของแม่ก็เวลาตอนเหินเกล้าแต่งครบครัวกินก็แต่งอยู่เฮือนนี่พี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็เพิ่นก็ดีใจแล้วก็แบบเพิ่นก็ซวยเต็มที่นะพี่น้องเนาะอันใดขาดเรือเพิ่นก็ซวยเป็นิดอั่านนะเนี่ยว่ามาเนี่ยนะเฮือนหลังนี่ก็อันนี้คือเฮือนไม้เลยพี่น้องเนาะสําหรับเตกี้ก็กินข้าวนํากันแล้วพี่น้องเนาะกินข้าวสามัคคีนํากันแล้วนี่อ้ายอ้ายอ้ายซาจียะมาอยู่พี่ก็ได้นี่อันไหนพี่ก็ได้นี่เออ เอาเอาใส่ทงเอาเรไม่ต้องสูบเสียไม่ต้องสูบเสียอยากสูบยาอันเมื่อยืดขึ้นหาเราหลับพี่หน่องอันจะขึ้นเมื่อไ่เนี่ยอันอันจะขึ้นเมื่อเราก็สิไปอันขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพไนได้อายก็ตั้งนาขอบใจเพราะว่าอายเข้าใจภาษาลาวนิดนึงอ่ะยืดพูนขาไปเดี๋ยวน่องจะขึ้นเไปอ่ะพี่น้องเหยื่อประมาณนี้เลยนี่พี่น้องเนี่ยเหยื่อประมาณนี้เลยเนาะก็มือขึ้นนี่ไฟฟ้าก็เป็นโต้จากเฮือนเพิ่นไปก่อนพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ตอนนี้าท่าจะแม่ใส่น้่งเพลินไปก้อนนี่แหละพี่น้องเนาะก็กระเบื้องทงั้งเทิงเลยพี่น้องนะเนาะออเขึ้นยี่เทิงก้อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องสี่ท้ายเฮือนก้อนเ <c oughs> นาะพี่น้องเขื่อนแล้วนะเนาะเฮือนสูงแบบนี้เลยเนาะก็มันเป็นสูงขายๆครับโซนส้มพผาอาคาอะไรพี่น้องเนาะอันพอแม่พี่น้องหลายๆคนคอมเมนต์ถามว่าเออคือบ่เฮ็ดจังสันบ่เฮ็ดจังสี่พี่น้องเนาะ มันก็มีไล่หูไล่แบบที่เพิ่นเฮ็ดหธนนร์พี่น้องเนาะอันนี้ก็โบแม e e นคูคิวออกแบบโบแมนคูคิวแบบบอกเพิ่นเฮ็ดหธนนร์พี่น้องคือเพิ่นลหักออกแบบมาจังสี่ตัดทรงจังสี่เนาะพี่น้องก็ถือว่าเรียบร้อยไปแล้วแหละพี่น้องเนาะบางคนกถ็ถามว่าพืน้นคือบ่เอาพืนพ้นแป้นพื้นย่างพี่น้องมันก็มีไลยปัจจัยนะพี่น้องเนาะที่บ่ได้เอาพืนพ้นแป้นพื้นย่างนะก็บเราเรื่องงบแล้ว,ลวก็บเราเรื่องอันนั้นได้พี่น้องสำหรับพื้นจังสี่นาะพี่น้องเนาะนี่คือ,ค,อคือเคลื่อนลังนเลนะพี่น้องนะคูคิวี สมเทียบพี่เบิ่งเพื่อนลังนี่เพิ่นก็อยู่มาได้8ปีเก่าปีแล้วพี่น้องแหงอยู่แหงเหลื่อมก็พี่น้องเลยฝากตัวนี้นะพี่น้องนี่พื้น8อ่าพื้นตัวนี้หนะพี่น้องคุกคิวคิดว่ามันดีก็แปะนี่ได้พี่น้องนี่แบบคนไปคนมาตลอดคนอยู่แล้วก็มันก็เย็นอีกเนาะแล้วก็เหลื่อมอีกพี่น้องเนาะแหงอยู่แหงเหลื่อมพนันพี่น้องเนาะก็ใหม่ของเพื่อนของน้องทั้งซองคนก็คือการเป็นใหม่จังสี่เลย เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบื้องพี่น้องตอนไม่ไหมมันอาจจะบ,บเรียบอาจจะบลเกียงพอปานใดแล้วว่ายูไปสักพักเนาะมันมันจะเรียบจะเกียงพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวคุกคิว็คืออ่อมหอบน้อยนึงเนาะก,ก็ประมาณนี้เลยสำหรับเสาเสาก็คือคุกคีเดี๋ยวเอาไปในอีพีก่อนนั่นแหลเะเสาก็เป็นเสาตั้งพี่น้องเนาะเพิ่นใส่ซิมหาเสากิมหาเสาก็ย้อนว่าอยากให้มันยึดติดกันซิมฮกเสากุญน่าพี่น้องตัวนี้เนาะอยากให้มันยึดติดกันอ่าแบบ กบมดีดเกาพี่น้องพายุซีอบเพื่อนไปขนายุบานเฮานี่นะเนาะเขาเจ้าอายุมาสัวไลยอายุคนกับว่เห็นแล้วก็ส่วนไลยเขาเจ้าต่างกับเขาจ้าก,ก,ก็ต่างแบบดีเบิดหันน่ะมันเป็นขันชิบาไปเป็นมันกลายเป็นประเภทนี้บานเขาเจ้าไปแล้วพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะเฮือนของน้องซานูซาเซนูและน้องซาเจก็เลยเหลือที่จะเห็นแบบนีขนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้เนะาะเซาในพี่น้องเซาก็ม่นพี่น้องเพิ่นไปถากไปฟันออกมานะย มาเฮียมาย่งก็คือการเนาะถือว่าใส่แล้วเบิรแล้วเนาะทางเนาะทางหน้า,นามานันนี่ก็สาหรับห้องน้ำพี่น้องเนาะห้องน้ำก็ตัวน,นี้เลยพี่น้องห้องน้ำเป็นห้องน้ำเก้าหนองที่น้องหันใส่มาระยะหนึ่งแล้วพราว่าตอนนั้นน้องปุ๊กเฮือนอยู่นี่เด้พอนนองปุ๊กแล้วก็พอนนองยุบบสบายแล้วก็ใหญ่ไปยุเฮือนลัางหน่อยปุ๊กยุเฮือนหันกับบสบายคือเก้าแล้วก็ในในในที่สุดพอเพิ่นกระจากไปเนาะก็ห้องน้ำตัวน,นี้ก็เลยเป่าหวางเนาะพอมาใส่บ่อหอดปีพี่น้องเนาะก็ยังโดนอยู่พี่ ก็เลยแบบป้าเป็นจังสีก็เลยเขาจะมาบูรณาคืนไหมเนาะก็เพิ่นได้ตัง้งเสาขึ้นแล้วสังกสีมีแล้วเนาะทางพาจารย์อยู่อำเภออ่าเซกาจังหวัดบึงกาฬเพิ่นได้ซื้อมาแล้วพี่น้องเนาะก็ในพี่นอ้องแต่ว่ายัางยังบ่ทันแล้วเธอคือ,อยังฟ้าเนาะฟ้านี่บ่พอพี่น้องเนาะฟ้าบ่อพ,อ,พอคุกคิวก็เลยมีแผนว่าอ่าถามมีงบเหลืออีหยังหั่นน่ะพี่นอ้องคุกคิวสิซื้อสังกสีแบบเป็นประมาณนะ่ a เมนทันซ c e บ่หรือว่าสันไทยบาะเอามาใช้ๆให้นอ้องมันอาจจะโอเคก็ฟ้าหนะ ก็ประมาณนี้เนาะคุกคิวก็ลองลองคิดวนซื้อๆก็ยังพระทันไปใส่ยังพระทันเฮ็ยยังเถอะเนาะมื้อนี้ก็เลยมาอัปเดตเฮือนได้ประมาณนี้เฮือนที่ว่าทางเทิงมุ่งกระเบือ้องอ่ากระเบื้องก็เป็นกระเบื้องมาจากฝั่งประเทศไทยั่นแหละพี่น้องทือว่าเรียบร้อยไปแล้วเนาะฟ้าไมเฮียเทิงกระเบื้องฟ้าไมเฮียเสาไม้เสา,า,าตัาง้งแล้วก็พื้นก็บฟื้นพืนพ้นฝากพี่น้องเนาะพื้นฝาก <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวสิพาขึ้นไปทางเทิง ขาก้นไปทางเทิงตัวนี้ก็ตุกนำตุกยังเพิ่นตั้งมาใส่นี่แหละนี่สำหรับคันใดก่อนเนาะก็ใหญ่ไปเนาะมียุบแปดคันในคันใดก่นเห็นเนาะน้องแซนูก็อนนั่น,นอนนกกนนนาจจะเป็นลูกชายของเพิ่นคนนีไ่ไปยังไปยังไปเมืองซีไปเมืองซีไงไปเถอะมาบัาพำปทาวเลย อ๋อมากขอบพระเท้าโอเคโอเคโศกนี้วันนเราก็ไปคืนกันเดี๋ยวึ้นเพื่อนเนาะแต่ว่าอันนี้นี่อันนี้นี่ถ้าว่าอันนั้นแล้วเกือบปุ๊บพุ่ดไปเพียะเกือบนี่เกือบดีทึกนะเกอยุ่งเหนียเกืบนะเนาะเกือบปุ๊ดยุ่เหนียวเนาะแต่ว่าเห็นเห็นหลายคนเอามาปุ๊ดยุ่งถึงเนี่ยกูน้าเราก็อันน้ำไม้อะไรก็ปุ๊ดยุ่พี่เนาะอ่าซาเจก็อยู่ยวะ อยู่เรียบร้่อเบืง้งสบายดีเชน,นูเออเดี๋ยวเดี๋ยวอันรีวิวเบื้องนั้นนึงกันเลยเอาพี่น้องเฮียนเพิ่นเฮ็ดหอมประมาณนี้แหลักกัประตูคืนนี้เลยแต่ว่าประตูยังบ่ทันมีประตูเธอเนาะเฮาถาเอาประตูใหม่เนาะที่จะซื้อให้เบื้นนองซิ่งเนาะแต่ยังบ่ทันซื้อมาเถอเลยเนาะก็อันนี้ก่อนเนาะเงินยังบ่พอประตูใหม่น่าพี่นนนเนาะบ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดยเดี๋ยวถามอายเพิ่นเนาะทางไหนโอ้ทางไหน ซ oh, าเจสบายดีสบายดีลูเทพด้วยโอ้ oh, <laughs> อันนี้พน้าเด็กหน่อยเนาะขึ้นหินไม้เนาะ <laughs> สบายดีไหมสบายด,<อ>สายดีสบายดีอ่อทางในพี่น้องเนาะทางในเป็นห้องจังสีเลยพี่นอ้องเมื่อคืนนี้ก็นอนซาเจก็นอนนี่นะนเนาะนอนซนะาเจกับนอพนพนนะ้าไวเนาะนอนอันนี้ทางคืนเลยพี่น้องก็ทางในประมาณนี้เลยพี่น้องเป็นจังสีอันนี้มันซาเจนอนเนาะซ <laughs> าเจนอนแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นบอลดังฟืนดังไฟพี่น้องเนาะ คนก็เอาออซีเมนต์มาลาดมันหลีดมันแลดข้างในพี่อนอนนะคือว่าทาวอนตัวนี้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นหอ้องคลองน้องแซนูก็จะได้มีผ้ากังมาบางังยังสี่พี่น้องเนาะผ้ากังมาบาังก้อนน้นองแซนูก็นอนนี้อ่าก็ประมาณนี้เลยต่อสาหรับตัวนี้กูคืคอก,ก็อยากสีแจงนิดน,นึงเนาะมีพ่อแม่พี่น้องบางท่านก็เออดังไฟอยู่ในเฮียนมันสิอูดมันสิเอาบอกพี่น้องก็มันก็แม่นเท่าไรเพี่น,อน้องคันสิเผาเรื่องควันสิอูดสิเอาฮะนะ แต่วา่าอันประเภทนี่บานเพิ่นก็บเฮจังซีมาแล้วฮะนะรอถ้ามีมีเฮือนครัวก่อนถ้ามีเฮือนครัวนอนก็สิเจาะไปแล้วก็สิปลูกตั้งหากันนะพี่น้นองเนาะก็เฮ็ดจังซีไปก่อนก็ก็ประมาณนี้ประมาณนี้เ,เออทางในเนาะขนาดนี่นาเจาะหอด8ปคูนหกม็กเราสำหรับซ้ำไนนอยน้องนี่ก็นาตามที่อายเพิ่นเว้าก็คือ อันนี้อันนี้อันนี้เป็น3ไอ้น้องที่ว่าพ่อแม่หันเอิ้นพ่อหันตายปะแบบอย่างน้อยเลยอายเว้เหรอเป็นเป็นจัได๋อ่ะจักปีพ่อแม่ตายปะอายเป็นคนเลี้ยงอ่ะเงอยู่เยพอตายนี่นน่ปีอันนี้ได้9ปีแล้วพ่อนี่เสียน้องได้จักปี10ปีน้องได้10อันนี้ได้9แล้วอันน้อยหันนน้อยนี่1ปี1ปี หนึ่งปีเนาะแล้วทางสร้างคนแม่นอ้ายพนเป็นคนเลี้ยงได้พี่น้องจนมา,มาหอดมือน,นี่เดี๋ยวนี้แซนูก็ได้หอดสิบหกปีแล้วมไม่นะก็ผ่านมาเจ็ดปีเนาะเจ็ดปีเราเป็นคนเลี้ยงดูเบื้องแย่งถุกสิ่งถุกย่างแล้วก็สําหรับน้องพูนอยหันคือไปนําเมนะ่เนาะแม่เ,มเอาไปแม่เอาไปก็ไป,ไป,ไปยุบันอื่นไปไปเอาพวก็์ตามธรรมเนียมของชนเผ่าอาคาดก็คือบ่ได้กดับมายุ่นําลูกเนาะแบบไปยุาน้พวกร์อมันบ่ ก็เลยให้ซองไอ้หน้องอยู่ตามลําพังก็มีไอ้คนนี้เป็นผู้ดูแลบุ้งแย่งให้ความกระสิดติดแท้จังสิเนาะก็ประมาณนี้เนาะสําหรับนี้เนาะก็เลยอ่าเป็นเหตุที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสดสวยเข้ามาเดี๋ยวครูคิวสิอ่ามาบอกเนาะผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องว่าเป็นไผแดงอ่า อ่าเดี๋ยวเฮาเฮาอันอ่านรายจ่ายกันเนาะรายจ่ายว่าเฮาจ่ายไปหมดกับอีสั่งแดนีน่มือทอํา1มืออันเฮาหาหากะเกียมนี่มันมันเจ้ากับอันอันนี้เนาะอันไปเอากระเบื้องเด้อืมือไปเอากระเบื้องนั่นมื้อนั้นคคิวเฮ็ดคลิปลงไปถ้าพมพี่น้องเบิง่งหั่นน่ะก็จะเห็นว่าหมดงบไปทั้งหมดอยู่9ล้าน9นกับ95,000กมื้อนั้นน่ะมือเอากระเบื้องก็เอาเล็กตะปูก็ค่าน้ํามันรถอีหยังหลายงหลายอย่างเนาะมื้อนั้นก็เนาะก็หมดอยู่9ล้านามื้อนั้นพี่น้อง แล้วก็มือว่านนี่ <c oughs> เออมือวา่านซึ่นนะมือว่านซึ่นน้องอันไปฮับอ้ยอย่งมึงซิ่งเนี่ย <Okay. S 1> เอารถอันสีแดงหันไปแล,แล้วเขาได้ไป็สือออ่อไล่ยางเนาะก็จะมีสื่ออันเครื่องคลองยูตลาดเลยน,ะนะอนเนาะคือยูตลาดสดแบบตลาดขายผักขายมีขายอันเป็ดสืเป็ดช่องตัวนเนาะเป็ดช่องตัวไหมน,นะเ,เป็ดช่องตัวแล้วก็ได้สื่อเล่าเด้เบียร์สิบลังนี่เบียร์ได้สิบลัง มูเด้อม mm, mm, mm ูต e e. yeah, ัวนึงมูมูหนึ่งตัวแล้วก็เบียบปองเด้อเบียบปองสองสองเก็บสองเกขาซานสองเปล่าเน้่ยมันตุกหนึ่งลายยางแล้วก็เครื่องนอนมันรถต้องแตกเนาะเครื่องกินเนาะพี่น้องมันพี่น้องพี่น้องเนาะนี่อยู่ตลาดสดตัวเมืองซิงเลยนี่มัดหนึ่งหลานหาเส้นกีบแล้วก็สื่อข้าวสารสื่ออันเครื่องดื่มก็คือว่าคันว่าไงก็คือเราเบียร์เรายาปลาแป้ง พอ่าอันบ๊แมนซางพี่น้องเนาะมามาแปลงเฮือนหันเป็นมดทุกคนไทยบ้านมาแปลงสวยกันก็อันออ้เพิินก็ตองตองเลี้ยงตองอรันเพิ่นทันนะก็มันมันคือว่าขันสิบว่าไปมันจำเป็นเนาะไปลูกขึ้นคนอื่นก็ได้กินยังสี่ไหมนะเข้าเจาะกับลูกขึ้นแล้วก็กินเหลากินเบียเนาะก็ประมาณนี้นะพี่น้องนะพวกเขากินแบบเบาๆบกินแบบน้อยก็เมื่ออยูซองหลานเจ็ดเซนกับเก่าสิห้าพันกิบตัวอันบินอันเอาไปซื้อบอลอันเขาซานอันนี้แล้วก็ น้ำมันน้ำมันทางเติมรถอันสีแดงหันแล้วก็น้ำมันสื่อมาเป็นตุ๊กเอาไว้อันมาหายรถเขาเจ้าเอาไปเอามาแทวนี่คับฮกเชนกีบก็มูมูนี่ลานก็แปดเชนกีบมูนี่มีบินกูกคิวอันโอนให้เพิ่นเนาะหนึ่งลานก็แปดเนกีบแล้วก็มีคาอันมายุมายาเทียนเวลามากล้วเอาไซื้อนำซื้อในให้อันสร้างกินเนาซื้อเอ็มลอย่างไดนมะพี่นอ้องรวมๆกันก็คือหกเชนกีบเนาะ คือทิปก้อนได้ให้หน้องไป300,000กิปเนาะ <Okay. S 1> ก็รวมรวมที่ว่ารายรายะรายคเฮือนนี่เบิดอยู่7,200,000กับ95,000กิปบวกกับ9ล้าน9,995,000กิปน, 95, น,นี่เป็นเงินกิปอยู่ที่18,900,000น,น,นี่18,900,000กิปนี <c oughs> อ่อืมเพราะว่าอันถ้าว่าซื้อแต่กระเบื้องแล้วก็แม้ซื้อเครื่องมาแปลงเฮือนนี่ดประมาณ10ล้านนี่แหละแต่ว่าม,ม,มันมันดหลายอันเฮากินเนาะอืเพราะว่า เราได้เลี้ยงเลี้ยงเขาปลาอาหารชาวบานที่มาช่วยหันช่องมือเต็มๆเลย <ś led> มือหนึ่งกับซาขับเป็นหกขับหกขับเราในขาบหนึ่งๆก็จะมีมีเขามีเราไหมนะ <ś led> เขาปลาอาหารโอ้ลายสิงลายยงางเท่าทีคุกคิวได้รีวิวไปหันลายพี่น้องเนาะขาบหนึ่งก็บ่ตั้มก็บซีหาเนลายพี่นอ้องก็ประมาณนี้แหละเราตรงได้เลี้ยงเพื่นอนแล้วก็ขับเซานี้ก็ได้เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องอีกเนาะก็ประมาณนี้เมื่ออยุสิบแปด 28, ลานเก่าเซนเก่าสิบพันกิบแล้ว้าบนี้ ผู้ที่เพิ่นสมทบมาเน่ผู้ที่เพิ่นไอ้ไอ้แมจันมามอหนึ่งเนาะผู้ที่เพิ่นสมทบมาเน่น่าจะไปเห็นเดี๋ยวสี้ท้ายขึ้นอ่าเนี่ยเขตของหนองแซนูพี่น้องเนาะตัวที่ไม้อ่อมวงบนนี่พี่น้องเนาะคือผู้ที่เพิ่นประสงค์แบบเอาปัจจัยมาให้ยนองใส่ใจก้อนหนาเนาะพี่น้องเนาะก็คือบ่ประสงค์ออกซีไอฮักซิจิพรแล้วก็พิสุเนาะก็ คูบาอยู่เมืองเซียงฮอนแควงเซยบ,บุรีก็ออายนะิวเนาะยุกรุงเทปเพิ่นหันประสงค์แบบเวลาคูคิวมาแต่ละเท่อหัีนแบบเอามาใหา้เทืาเท่าซ้ำเสนเท่อละ่าหกเสนเท่อละล้านหาเนะี่ยอายมาให้ยใจเนี่ย <c oughs> ก็อันนี้เนาะสำหรับคูคิวอันแบบ่วงบนนี่เป็นเพิ่นสมทบในการแปลงเฮือนเนาะกับผู้ที่หนึ่งเนาะท่านที่หนึ่งก็คือพระอาจารย์ทานหนึ่งทานอยู่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬประเทศไทยเพิ่น <c oughs> <c oughs> เพิ่นสมทบมาอยซองขังขังทีนึงคือ7000บาทขางที่องคือส1 0 0ั่อก็มหาสิบบาทรวมกันเป็น1 000, 1 1 5 0บาทเนาะก็ตกเป็นเงินลาวก็เกือ 5, บพอห้ล้านแน่เออไม่แหละหล้ 5, านปลายเนี่ยของอันพระอาจารย์ท่านนี่นะแล้วก็พอแวลวงเนาะยู่ USA 100ดอลลาร์พอลิกกี้ลิสมานรักซิน1น0ดอลลาร์ พอทองวันซีสวุวรรณซองลานกิบพีสวัสด์อุดรธานีเนาะห้าร้อยบาทน้องพาดีน้องพาตังสามพันบาทพีอิสรพงศ์หนึ่งพันบาทอายฮักสิทธิพรห้าพันบาทเนาะอายฮักสิทธิพรก็คือเพื่อนหายคุกคิวมาวางคุกคิวมานี่แหละ <c oughs> <c oughs> ก็รวมกันเป็นเงินกีบออกมาเลยเนาะคูคิควครับอันปัจจัยขนาดพี่น้อง <c oughs> 14ล้านสองแสนกับสาหภาพันกีบได้พี่น้องเลย14ล้านสองแสนสาหภาพันกีบแล้วบ้านนี้งบที่เฮาสางเฮือนไปหันเฮาหมดอยู <c> ่ <oughs> 18ล้านเก่าแชนเก่าซิบแล้วเงินเฮาได้มาอยู่ที่14ล้านสองแสนกับสาหภาพันกีบฉะนั้นเงินคูคิวในตอนนี้นะพี่น้องเนาะคูคิวติดลบเงินอยู่ที่สี่ล้านเจ็ดแสนกับหกสิบห้าพันกีบ ติดลบในที่นี่ก็คือคุคิวได้ใส่ใจไปแล้วเงินส่วนนี่ะนาะได้ว่าคุคิวเอาเงินที่พ่อแม่พี่น้องเดินเนสมาเอาไว้ไป่วยเคสของคนอื่นโดยเฉพาะก็คือเคสที่ไปอาจจะไปสืด,ดินให้กับน้องลาเนาะคุคิวก็ต้องได้เอามาใส่ใจในส่วนนี้ก่อนเพว่าคุคิวก็ทมิตคุคิวคิดว่าแบบบ่มียังแบบจะต้องได้ใส่ใจร้ายหานะพี่น้องเนาะอันเวลามาเฮตดตัวจริงแล้แบบ คือก็ไฟไหม้กลดน,นี่ยนะพี่น้องคือเอออันใดพวกๆก็ตองใดก็ไปสื่ออันใดที่เพื่อนตองการก็ตองใดโจกไขยังชีนะพี่น้องมันก็เลยเลยมาประมาณนี้เนาะคือปัจจุบันกูคิวติดลบเงินอยู่ที่สี่ล้านเจ็ดแสนหกสิบห้าพันกีบลาลาวประมาณหนึ่งหมื่นบาทพอดีเลยหนึ่งหมื่นไปน้อยหนึ่งเนาะก็อันนี้เนาะก็ยังยังบ่ท่านใดแบบมีผู้ใหญ่ใจบุญสนับสนุนมาเถอะเนาะแต่ว่ากูคิวไลฟ์สดมือ่อวานนี้ก็คือ มีคะแนนที่เป็นอันหมอบคะแนนให้ก็คือ3 5 0พัาเนาะาคะแนนซึ่งคูคิวจะเอามาสรุปอยู่อีพีลังนะพี่น้องเนาะก็ขันทช่มาบวกตัว3,500ัคะแนนก็ไม่เข้ามาเงินคูคิวจะติดลบอยู่ที่ 6, 000, หกพันะ 6, 000, หาเนาะหกพันหาประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะถ้าทานใดที่อยากจะ,ะสดสวยหรือว่าอยากจะสมทบหน่องในส่วนนี้ก็ สามารถติดต้นคูคิวเขามาได้หรือว่าสิว่า,าติดต้นน้นองเขามาได้ก็ได้นะ <Okay. S 1> น้องก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้วก็สําหรับอันนี้มันตัวทีเขาเห็ดหลแล้วไปแลกยังมีอันสิ่งที่ยังบ่ท่านแหล้วพี่น้องยังประตูประตูหันก็คือน้องเพิ่นหรือว่าทางอ้ายเพิ่นยาไห้ใดเป็นประตูที่มันค่อนข้างที่ดีนิดนึงม่นะประตูหันอันราคาประมาณเท่าไรวะโยเมืองนะ ยังบุพูดเลยยังบุพัวปกติปกติผมอายไปซื้อนะเุอเลวซื้อบางเฮาเนี่ยหลับไปก่อมีหาสีเส้นี่บ่มีว่านี่สามสีเส้นี่บ่มีเออประตูใหญ่ตัวนี้โตประตูตัวนี้เนาะสามสีเส้นบ่มีมีระดับประมาณเท่าไหรเอาอายอายลองบ้าบ่งบ่เบื่อก็บ่พูดหรือแปดเสนบ่พัวแต่สื่อใดนี่แปเซี่ก็พ่อเจเซี่ก็พ่อแหละ เจ็ดเซนเอาเอาง่ไงซะว่าอันเฉพาะประตูนี่ลายเป็นสองพันบาทเนาะสองพันบาทมันก็เกือบหดหลานเนี่ยมันก็เก่าเก่าเส้นปลายเออไม่แหละเก่าเก่าเส้นปลายหนึงก็น่าจะพอเนาะอ่าอย่างประตูพี่น้องเนาะประมาณสองพันบาทเราก็ยังอีกอันไอไวอยากได้ตัวอันเป็นกระเบื้องกระเบื้องกระเบื้องตัวนี้นี่พอแล้วพี่น้องได้ไหมไอเพิ่นว่าอยากได้เป็นกระเบื้องที่ไอพิ่นจะเอาออมออมเฮือน ไอ้เพิ่นจะเอาออมเพลอนอีกรอบนึงเพื่อว่ากันว่าไอ้ฟ้นสาดเขาก็คขันถ้าว่าเป็นไปได้เนาะไอ้ก็ยังได้อีกห้าร้อยแพนไหมนะเออแม่นห้าสิบแพนห้าสิบแพนถ้าว่าเป็นไปบ่ได้ก็ก็บ่ได้เธอเนาะอันนี้เนาะก็ก็อีกยังพี่น้องเนาะนี่ยังมีอันสาดสาดปูเพลอนไหมนะสาดปูเพลอนก็ยังบ่ทันมีแล้วก็ผ่าห่มผ่าเสือของน้องก่อนเลยอันนี้เป็นของน้องอ่ะเครื่องนอนน้องอ่ะก็มีหน่อยนึงโบยมุงอ่ะมุงด้วย มูนบ่มีบ่มีบ่ม,มีเลยมูหมูมีแต่อันกนะเก๋อฮะเนาะขันขันสีก็บสีอสองอันไปนะน้องอันนึงอันนี้อันนึงอ,อ๋อ,อมูผัดเสือผัดหอมประมาณนี้เนาะก็โอ้ย่างไล่เพี่น้องคือ,อย่างไล่อยู่เนาะก็ประมาณนี้แหละสำหรับมือนี้ก็คือคกูคิวสิมาสีแจงเนะาะประมาณนี้แหละก็อันจะห้อายเพิน่นมียังอยากบอกน้ำเพิ่นก็บเบาไอเพินเพนเพ่นเพิ่นเบิ้งนั่นเองอันแบบมาซวยอายทั้งหมดทั้งมวลพวกแม่น้องกับอายแม่จันมาซวยเนี่ยผมไปเว่าเจออันนี้ ได้มาปากปากบ่แจกเอามุกเป็นยังนี้แมนผู้ยญ่ใจบุญที่น้องอ่านซื้อไปตีกี่เนี่ยเพิ่นมาสวยเนี่ยวมันจุงอะไรหรือสำหรับตัวลายสดคุคิวบ่ได้เอาใช้ตัวนี้เนาะพี่น้องนะคุคิวบ่ได้บวกให้เธอพี่น้องลายสดเขาได้อยู่สามสามสามพันกับหร้อยคะแนนนะมียังยังบอกนะเพิ่นก็บอกดีใจว่าเสียใจว่ะที่ได้เฮ่นไหมก็บอกดีใจดีใจดีใจอทุกคนเบอเบอเบอเบบอเ้ ดีใจอ่ะดีใจดีใจทำหน่องหน่องก็ดีใจะดีใจแทนเนี้ยทุ่ทุกโคนดีใจอ่ะเราบราูดได้ขันขันดีใจนะเราพูดได้เน้นเน้นดีใจเนาะขอบใจไร้ไร้เนาะอันแบบอันมือที่ผู้เพื่อนน่ะคู่คิวมันโลนซีจี้เนี่น่ะน้องน้องซาเจกับน้องอันแซนูเนี่ยเอิญคู่คิวเอิญพอเนี่ยไม่ยากให้เอิญเอิญพอเอิญอายเอาเนาะ เออเอิอนอ้ําพอเนี่คือว่าเทาไปเลยเสียกูเจย่อกูเจย่อมาเจมาย่อาเจเออนอ้ําเนาะอ่ะดังบิคุเลยเดี๋ยวว่าโกบิคุเลยก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะพอดีอันตะกี้น้องเซนูก็แบบเปลี่ยนเครื่องสิไปไ้พอดีสิไปไ้สิไปอันไปไ้เจ้าเลยแหละเนาะเพราะว่าอายเพิ่นเป็นผู้เพิ่งยังดูแลได้๋ยไปไฮเราแล้วก็เวลาได้เขามาก็แบงแบงไม่ให้กินเนาะก็อายเพิ่นก็สิไปไ้คือกันน้องซาเจก็ก็สิไปคือกันคุกคิวกับไอแมาจันก็สิกับบาทพอดี ก็เอาเป็นว่าท้าพุงน้องทางซ้องทางสร้างพูนดีใจแลวก็บุ๊มมียังสิบอานํำเพิินโดยมีแต่ขอบจากขอบใจเพิ่นล้วก็ยใหญ่กันเนาะมือน้าทั้ามีเงินมีคำลวก็เขาค่อยมาอันใดบุพพ์เขาค่อยมาแต่งเติมเสริมใส่เนาะเห็นเนาะยันใดนี่เนี่ยิีมองเป้าหนึ่งเสือหายเน่ยเนีสีมองเป้าหนึ่งคือปูนพี่น้องคือปูนเปาหนึ่งเอามาเห็นซะเนี่ยตัวนี้ดูยี่ในคือด้วยเนี่เออเทเทตีนขันใด เทตินคันใดซิมมองเปานึ่งน้ำเพิ่นว่าซิมมองก็คือซีเมนต์นี่แหละพี่น้องแต่ว่าปูนเนาะปูนนึงเปาโอเคโอเคก็บ่เป็นหยังขันมีเงินแหละคอยซื้อมาให้เนาะซิมมองเนาะปูนเปานึงเอาไว้เทตินคันใดอ๋อก็ยางเียซงกะซีเดี๋ยวตัวนี้พี่น้องกะซีอันสังกะซีของนําเนาะเังกะซีตัวมุ้งของนํานี่ได้แล้วอันพระอาจารย์อยู่อันอำเภอเสกาเพิ่นซื้อให้แล้วสังกะซีมุ้งนี่พอแล้วเนาะแต่ว่ายังยังตัวอันเพิ่นสิเฮ็ดอ้อมอ้อมเฮือน สีเอาใหม่อันซังกซีเฮ็ดก่อมันคือห้างๆแบบมื้อนึงเล็กน้อยก็สิเยี่ยมเข้าไปเนาะอ,อันคุกคิวอยากให้เป็นแบบสังกะสีหรือว่าเป็นเบนทันซิตอีหยังก็ประมาณนึงเนาะราคาก็เท่าใด้หูนี่ราคานี่บ่ฮู้แล้วบ่ฮู้แล้วตนนัวนี้อืมก็อันนั้นก่อนเนาะพี่น้นองเนาะสําหรับเของน้ําก็ยังยังบ่งทันได้เถิดเลยมีแต่สังกะสีก่อนเพราะว่าง,งบมันหมดงบมันขาดไปก็ น้องทั้งสองคนจะได้ไปใส่ห้องนำ้ำน้ำไอคนอกกนี้ก็เนาะมือหน้าได้แล้วค่อยมาเนาะฮะอ่ะมือหน้าน้องมีงบแล้วค่อยมาห้าอีกเนาะออ <ừ, ừ. S 1> อ่าแต่ว่ามาเทิดน,น้านี่ยซาบัดไม่ได้มาเชิญแล้วเนาะเป <ừ, S 1> ็นเป็นเวียกหน่อยเนะี่ยเฮ็ดห้องนำ้ <ừ. S 1> งนำเฮ็ดประต,ต,ตูก็ไอไอเกับอันซาจิก็เชิญกันเฮ็ดเอาได้เนาะได้ได้นะได้ฉันก็โอเคแล้วมือเ้อก็หน่อยสุขัยเมื่อนี่ดีใจเขาก็ดีใจละไรอือดีใจละเนาะเดี๋ยวนี้ดีใจ น้องก็ดีใจเน่น้องก็ดีใจอันเฮื่อก็ตัดแล้วอยู่ก็สบายแล้วเนาะแล้วอันเงินคำที่มาซ่วยบุญเป็นของน้องดอกเน่น้องเป็นผู้นําเอามาเน่มันมันมันเป็นของอันผู้ใหญ่ใจบุญที่น้องอาร์ตให้ฟังเน่งั้นก็แต่หูนี่เนาะหูเตี้ยเนาะนี่ยเออก็เห็นเห็นแต่หน้าน้องเนาะก็หูหูแต่น้องเนาะก็บพรเป็นยังแต่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นกับเพิ่นเพิ่นซวยมาแต่ทางไกลเน่เพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นก็มีความสุข เพิ่นเห็นน้องทั้งสองคนมีเฮือนยูมีบ่อนนอนแบบฝนบ่หัวแล้วเพิ่นก็ดีใจดีใจดีใจอ่าไอ้ก็ดีใจน้องก็ดีใจทุกคนดีใจเนาะโอเคฉันก็ขอบลาเพิ่นเนาะนี่อันไหให้ซีนเด้ซีขอใจเด้อทุกทุกคนอ๋ออันนั้นอ้ายอันอันนี้นี่อยู่บ้านเฮาก็ก็ได้ใส่ป่ะอันอันใส่บ่ให้หมอดกินได้หมออันบ่ให้มันบ่ให้แมงน้ำมากินได้ฟ้านี่บูบูบ้าก็บบูเด้อ nasibo nao fa na mina ko bogo na sa si ko b u k a n i ko b a t e sa s h e a t h k h a h i lai n e a i h ka r กะขอให้พ่อแม่พี่น้องมดสุภูสุคนเนาะทางผู้ญ่ใจบุญหลายลายทางดีคูคิวได้อ่านไปสวยเลื่อมมาโดยตลอดไอ้น้องเนาะครูคิวแล้วก็น้องทางซ้องคนกับอ้ายเพิ่นกับน้อนผู้หน่อยหันเนาะกะบ่มีย่างสิตอบบุญแทนคุณเนาะก็มีแต่คำขอบอกขอบใจเฮาเขอขอบใจเพิ่นไหมใจเด้อทุกบอกขอบใจลาลาเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งตลอดปีตลอดไปพี่น้องแล้วพบกันเนาะพี่น้องเนาะในอีพีต่อไปสบายดีสบายดีสบายเนาะสบายดีโอเค